สวัสดีครับมาพบกับ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับอย่างที่ ลงไปนะครับผมนะว่า Revo นะครับที่ร้านเรานะทุกคันนะครับออกรถ0 บาทนะฮะพิสูจน์มาแล้วว่าทำได้จริงแน่นอนนะครับผมนะใครไม่เชื่อนะฮะเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับเข้ามาคุยรายละเอียดกับเราได้เลยนะครับโดยเฉพาะนี่เลยนะ Revo คันที่เราพามาให้ดูวันนี้นะครับผมนะตัวนี้เป็นตัว 2.4J Plus นะครับผม Pre Runner นะรถปี 2019 ครับ เรียกว่าใหม่มากๆนะครับผมในโฉมตระกูล Revo ตัวนี้นะครับผมนะกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นทรง Rocco เรียบร้อยแล้วนะฮะรถสวยมากๆนะฮะ ประวัติดีครับมือเดียวป้ายแดงนะรถสวยน็อตไม่ขยับนะฮะสีนะครับผมไม่มีเรียกว่าริ้วรอยหรือแผลสดใดๆเลยนะครับผมสียังปิ๊งนะฮะมาจากโรงงานใดๆก็ เป็นอยู่อย่างนั้นเลยนะครับสภาพถือว่ากริบมากนะฮะพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับตัว Pre-Runner ก็จะมีเนี่ยฮะบันไดข้างมาให้นะครับผม เนี่ยฮะดูสีนิดนึงนะครับสีเต็มมากบอกเลยนะฮะรถสภาพสวยๆสดๆแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนี่อยากให้รีบนิดนึงนะอ่ะเดินวนดูรอบคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกัน อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นครับคันนี้นะฮะออกรถ0 บาทได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะ เงินเดือนนะฮะรายได้นะ 9,000 บาท ต่อเดือนนะครับผมก็ออกรถได้แล้วไม่มีเครดิตนะครับรับเงินสดได้หมดนะฮะบอกเลยว่าได้หมดนะใครที่สนใจเนี่ยอยากให้เข้ามาดูรถมาคุยรายละเอียดกับเรานะครับอ่ะ มาพูดถึงรายละเอียดตัวรถนิดนึงนะครับ ไมล์วิ่งมาน้อยมากคันนี้นะ 72,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับมีโหมดขับ 2 โหมดนะ Eco Mode Power Mode อ๋อมี Normal Mode ด้วยนะครับผมวิทยุตัวนี้ต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะมี USB มี AUX นะครับเรียกว่า ครบเครื่องเลยนะสำหรับรถคันนี้นะฮะ Airbag คู่ด้วยนี่ เปิดด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังเป็น Open Cab นะครับเบาะแคปสวยนะเป็นหนังนะครับด้านหลังนี่ปิ๊งเลยเห็นไหม สภาพสุดยอดจริงๆบอกแล้วนะครับผม อ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ อ่ะมาพูดถึงราคากันนิดนึงนะครับผมนะ Revo 2.4 J Plus Pre Runner นะฮะรถปี 2019 นะ คันนี้นะครับขายอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ 569,000 บาทราคานี้นะครับผมจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถนี่เรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะนี่รถสวยแค่ไหนต้องมาดูกันนะครับน็อตไม่ขยับนะ ไม่มีรอยไขรอยแกะใดๆนะครับผมระบบเบรกก็จะเป็น ABS นะฮะเครื่องยนต์แห้งกริบนะรับประกันได้เลยนะครับจุด mark สีต่างๆจากโรงงานเรียกว่าอยู่ครบแน่นอนนะครับเพจทุกอย่างสภาพเดิมกริบนะฮะ อ่ะรถคันนี้ครับผม ทรัสตี้ ออโต้เทรดโคราชการันตีได้นะครับผมนะด้วยเรื่องสภาพเรื่องประวัตินะครับผมไมล์น้อยด้วยพร้อมใช้งานนะครับที่สำคัญเงื่อนไขง่ายๆนะครับออกรถที่นี่นะออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมสนใจก็มาเลยครับมาดูรถมาทดลองขับนะฮะมาพูดคุยรายละเอียดกับเราหรือว่าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีปัญหานะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับ add ไลน์ทักแชทมาได้นะครับเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ